โบ สารภาพ ขอโทษที่อยู่ต่อไม่ได้ ท้องอยู่ ห้า เดือน แอบขึ้นคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องในตำนานที่มีเพลงคุ้นติดหูอย่าง ชิมิชิมิ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากสามสาวบลูเบอร์รี่อย่างคุณโบ คุณออม และหนูเล็ก โดยล่าสุดทั้งสามสาวได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งในรอบ เก้า ปี แล้วก็ได้ควงแขนกันมาออกรายการโต๊ะหนูแหม่ม แล้วก็ได้เปิดใจในรายการเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องยุบวง ซึ่งหนูเล็กก็ได้เผยว่าพวกเราสามคนรู้พร้อมกันก่อนข่าวออกหนึ่งวัน เพราะว่าพี่โบเขาไม่พูดอะไรเลย คุณออมได้เผยต่ออีกว่าตอนแรกที่รู้ว่าพี่โบมีน้องเราก็ดีใจ ทางด้านของโบได้เผยสาเหตุที่ไม่บอกเพื่อนร่วมวงว่าตัวเองท้องเพราะอะไร โดยคุณโบบอกว่าตอนนั้นร่างกายยังไหว ท้องได้ ห้า เดือน แล้วก็เพิ่งออกเพลงใหม่ รับงาน สองถึงสาม งานก็ไม่เป็นไร ถ่ายหนังได้ แต่ว่าล่าสุดสุดท้ายเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองไม่ไหว ก็เลยรู้สึกอยากขอโทษน้องๆ แล้วก็ที่ผ่านมาไม่ได้อยากปิดบังเรื่องตัวเองท้อง เคลียร์กันขอโทษกันอยากทำงานออกมาให้ดี แต่ก็ไม่ได้ไปครบทุกคอนเสิร์ต ก็ต้องขอโทษจริงๆ นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ